ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ-TH ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ
ประเด็นต่อมานะครับที่คิดที่แบบโอ้โหมันเป็นสีสันที่ไม่ใช่สีสันที่เขาเรียกว่าอะไรที่มันเผ็ดร้อนมากหลังจากที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วนะครับที่คุณอภิสิทธิ์ก็ชนะอย่างลอยไม่ลอยลำหรอกก็ห่างกับหมอลงไม่เยอะเนาะอย่าเรียกว่าลอยลำเลยคือ
เป็นประเด็นร้อนขึ้นมา อืม
มันก็มีประเด็นว่าอ้าว คนในประชาธิปัตย์ก็เริ่มจะแตกคอกันอีกแล้วเริ่มเนื่องจากมันมาจากการ
อืม
คนเก่าที่ออกไปแล้วนะครับคือคุณสุเทพ เทือกสุบรรณเนี่ย ก็ได้ไปเดินเขาเรียกว่าเดินคารวะแผ่นดิน
ครับ
แล้วลงไปภาคใต้แล้วก็พอไปถึงจังหวัดสงขลาในเขต5เขาก็เข้าไปในบ้าน คุณถาวร เสนเนียมซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็
ครับ
เปิดบ้านรับรองคุณสุเทพให้เข้าไปพบปะพูดคุยประชาชนแล้วก็ไปเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นการหาเสียงให้พรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับ
อืม ไปหาเสียงไปปราศัยไปรับสมัครสมาชิกพรรค
แต่ทีเนี้ย
แต่ว่าอยู่ในบ้านของคุณถาวร เสนเนียม
ซึ่งเขาถือว่าเป็นเขต
ซึ่งคุณถาวร เสนเนียมเนี่ยเป็นสส พรรคประชาธิปัตย์นะฮะแล้วก็เหมือนเป็นพื้นที่มั่นของประชาธิปัตย์เขาก็เลยมองกันว่าอ้าวทำอย่างนี้มันเหมือนมาเจาะไข่แดงกันนี่หว่า
ใช่ ไม่ใช่แค่จอไข่แดงธรรมดาเพราะว่าประเด็นที่โดนทำให้ลูกพรรคประชาธิปัตย์โมโหควันออกหูเลย
เออ เออ
เนื่องจากคุณสุเทพไปพูดนะครับว่าในสสเขต5 เนี่ยเขตของคุณศิริโชค
นี่
โสภาเนี่ยเป็นเขตที่ล้มง่าย
นี่ไง นี่ไง
เป็นเขตที่ล้มง่ายแล้วก็คือสามารถคือเหมือนกับสามารถชนะพรรคประชาธิปัตย์ได้แน่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาก็ไปพูดในทำนองว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนมีการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคก่อนหน้านี้คุณถาวรเนี่ยเกือบจะได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วเกือบจะได้เป็นเลขาธิการพรรคแล้ว
เออ นี่ก็คือว่าเป็นคำปราศัยของคุณสุเทพนะเหมือนกับว่าไปเจาะยางเขาอะ
แล้วก็เป็นไปปรามาสเขาด้วย
ไปปรามาสด้วยเนี่ยเกือบจะได้เป็นอยู่แล้วเนี่ยถ้าไม่ถูกโกงโอ้โหพูดอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์เขาก็ทนไม่ได้ไงเขาก็เอ้ยพูดอย่างนี้เนี่ย
ร้อน
พรรคก็เสียหาย
ทำให้มีว่าที่สสผู้สมัครสสนะครับเข้าชื่อยื่นไปยังคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลพรรคได้นะครับ
อืม
ให้เรียกร้องตรวจสอบกรณีคุณถาวรมีพฤติกรรมเช่นนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
คุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าเรื่องนี้ได้ทำหนังสือรายงานไปยังคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคแล้ว
อืม
ว่าการที่เปิดให้คนของพรรคอื่นเข้ามาใช้พื้นที่สาขาของพรรค มันเป็นการเหมาะสมหรือไม่
อืม
หากมีการเห็นว่าหากผลการสอบมีการหากคุณนิไม่ใช่นะครับหากคุณอภิสิทธิ์เห็นว่าควรตั้งกรรมการสอบแล้วผลการสอบออกมาว่าต้องมีการลงโทษก็จะต้องมีการลงโทษในลักษณะตักเตือน
อืม อืม อืม
การให้บุคคลนั้นขาดออกจากความเป็นสมาชิกพรรคชั่วระยะหนึ่งหรือไม่ก็แรงที่สุดก็คือการลบชื่อออกจากสมาชิกพรรคเลย
ครับ โอ้โหหนักเลยอะแต่ว่าคุณถาวร
หนัก
เสนเนียมเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้นะเขาก็บอกว่าก็ยินดีครับที่ท่านมีการตรวจสอบก็ยินดีให้เข้าตรวจสอบตามกระบวนการแต่ว่ายืนยันว่าตนเองกับคุณสุเทพเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานาน 20-30 ปีอะแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่เข้าไปร่วมพรรคพลังรวมพลังประชาชาติไทยก็ตามแต่ว่าความเป็นเพื่อนเนี่ยเขายังอยู่ไง
ครับ
การที่คุณสุเทพมาลงพื้นที่ที่สงขลาเนี่ยในฐานะคนรักกัน ก็ต้องเชื้อเชิญกันเข้าบ้านเป็นเรื่องปกตินะเขาบอกว่าให้มองอีกมุมหนึ่งมองอีกหนึ่งมุมว่าก็ดีซะอีกว่าคนประชาธิปัตย์จะได้มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม โอ้โห
แล้วก็ เขาพูดอย่างนั้นอ่ะ
โลกสวยจัง
แล้วกรณีที่คุณสุเทพพูดถึงที่ว่าเขตเนี้ยล้มง่ายเขตของคุณศิริโชคนะสงขลาเขต7ใช่ไหมเขาบอกว่า
อืม
ก็ดีครับก็จะได้ทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอ๋อมีจุดอ่อนยังไงเราจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไข
อ่าจะได้ อืมอืม
ก็เป็นลีลาของคุณถาวรเขาอะ
อืม
ลีลาของอัยการเก่า นะฮะนี่ฮะ
อืม
ครับผมเรื่องนี้ก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะสอบยังไงนะเมื่อวานนี้ทางพรรครวมพลังประชาอะไรนะ ขออภัยพรรครวมพลัง พรรคพลังประชารัฐ
เนี่ยใช่
ของท่าน จะบอกของท่านนายกก็ไม่ได้
<laughs> อย่าพูดดิ
ของท่านอุตมะของคุณอุตมะแล้วกันก็รับสมัครนะฮะรับสมัคร สมาชิกพรรคเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะคนหนึ่งที่เป็นสีสันนะเป็นไฮไลท์เลยนะมาดามเดียนะ
อืม เดียอ่า
มาดามเดีย
เออเขาเป็นใครเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเขานะ
นะฮะ มาดามเดียนี่ฮะเป็นอดีต ผู้จัดการ
ผู้จัดการทีมฟุตบอล
นะครับชื่อว่านี่ฮะคุณเดี๋ยวนะผมหาชื่อไม่เจอละ นี่
คุณ
คุณวทัญญาวงโอภาสีอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
วัฒนยา
ครับผม
อืม
นี่ฮะเขาบอกว่าจะมาสมัครด้วยนะ
อ๋อไม่ใช่เมื่อเช้าเขามาเมื่อเช้าเขามาเลยนะ
มาแล้วใช่ไหม
ก็มีคนไปสัมภาษณ์คุณเดียแล้วนะครับก็คุณเดียเขายืนยันว่ามาสมัครเนี่ยเพราะว่าถูกใจในเหมือนกับถูกใจในแนวคิดและอุดมการณ์ของพรรคแล้วเขาก็เห็นว่าผู้บริหารของพรรคอย่างคุณอุตมะ หรือว่าอย่างคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็คือไม่ใช่นักการเมืองมาก่อนแต่ว่าก็มีฝีมือในการบริหารก็เลยอยากจะมาร่วมงานกับพรรคด้วยแต่ว่าจะมาในฐานะไหนยังไม่ทราบส่วนการลงสมัครสสนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจแค่ว่าอยากจะมาช่วยงาน